ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
เอา
แนะนำทีละคน
ครับ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
จะต้องยื่นเข้ามาใหม่
ได้ครับ
ได้นะครับหนึ่งสองสามแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอนะครับ ผมจาครับ
ผมเต้ครับ
ผมม่อนครับ อะตอม ปิยวัฒน์ครับ
นิกิต้าค่ะ
จ๊ะจ๋าค่ะ
โบนัส ณัฐวัฒน์ครับ
ถามความรู้สึกวันนี้หน่อยได้ดู EP แรกของพ่อแฟนเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าก็จริงๆ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ดูในองค์รวมของ The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอก็ดีใจครับ แล้วก็อยากให้แฟนๆติดตามในตอนต่อๆไป แล้วก็ทุกคนติดตามในตอนต่อๆไปด้วยครับ
ความรู้สึกจากคนอื่นนะครับเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีวันนี้ก็อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยครับทุกคนตั้งใจทำงานออกมาจนแบบได้ผลงานที่แบบเกินคาดขนาดนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับก็จริงๆตื่นเต้นมากๆที่ได้มาดูพร้อมทุกคนด้วย ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมพร้อมกัน แล้วก็หวังว่าจะประทับใจแล้วก็ติดตามรับชม EP อื่นๆไปพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ค่ะเพราะ EP นี้มันแบบเกิดอะไรขึ้นเยอะมากเต็มไปหมดรู้สึกว่าน่าติดตามมากก็อยากให้ทุกคนมาแบบดูซีรีส์ของพวกเรากันเยอะนะคะ
ใช่ก็องค์รวมทุกอย่างจากที่เราถ่ายกันมา ก็พอได้มาเห็น EP 1
เป็นไง
I'm proud of myself. I'm proud of everyone <laughs> ก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะที่
เดี๋ยวไม่
ช่วยเหลือ
อ่า
ช่วยเหลือกันจนมาถึงตอนนี้ไม่ว่าจะในซีนไหนฉากไหนที่ไม่เข้าใจอะไรกันก็คอยช่วยกันมาตลอด
ครับผม
ก็อยากขอบคุณพี่ๆนักแสดงด้วยกันนะครับแบบว่าที่ตั้งใจกันมาจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนมาดูความพยายามของเรา
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เหนื่อยมาด้วยกันหลายอย่าง แล้วก็สำหรับวันนี้ผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ครับแล้วก็สุดท้ายคือพวกเราก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม EP 1 แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรก็มาพูดคุยกันใน X กันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรับชม EP อื่นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขยับขึ้นมา
ขึ้นมาหาไมค์
อยากให้พูดถึง character ของตัวเองคร่าวๆนิดนึงเริ่มจากโบนัสเลยไล่มา
ครับผมโบนัส ณัฐวัฒน์ครับรับบทเป็นพี่วอร์มครับพี่วอร์มเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นดาวเด่นมหาลัยครับ ซึ่งเขามีความสัมพันธ์กับไอซ์ครับใน EP 1ก็จะเกริ่นมาแล้วว่าจริง ๆ แล้วเขากับไอซ์เนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกัน ซึ่งตัวของพี่วอร์มนี่แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับคู่ของไอซ์กับเซนครับที่ว่าจะทำให้ความสัมพันธ์เขาราบรื่นหรือว่าไม่ราบรื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพี่วอร์มครับ
จ๊ะจ๋า จุฑารัตน์นะคะ รับบทเป็นลานีค่ะ ลานีก็เป็นคนที่แบบสดใส แล้วก็มีความแบบล้นๆมี energy นิดนึงอะแต่ว่าจะมีความเป็นลูกคุณหนูมากกว่าตัวของจ๋าเองค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ support เพื่อนๆเวลาทำงานค่ะ เพราะว่าชอบทำงานมากเป็นคนจริงจังกับการทำงานค่ะ
ค่ะนิกิต้าค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นซีค่ะ ตัวซีจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยค่ะ เป็นผู้กำกับที่ มีภาวะผู้เป็นผู้นำค่อนข้างเยอะหน่อย เป็นพี่คนโตในนี้เลย เป็นคนพูดน้อยต่อยเจ็บ <laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นคนแบบ จริงจังในการทำงานรักภาพยนตร์ค่ะ
เจ็บ
แล้วก็รักทุกๆคนค่ะ
ครับจาครับในเรื่องรับบทเป็นเซนครับเซนก็จะเป็นประธานนักเรียนครับเป็นคนรับทุกอย่างเอาไว้แล้วก็เป็นคนเก็บความรู้สึกครับไม่บอกมาให้คนอื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นคนจัดการเรื่องทุกอย่างเป็นคนตัดสินใจหลายๆอย่าง
ครับผมเต้ครับรับบทเป็นไทยนะครับไทยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความอ่อนโยนแบบเหมือนกัน
อืม
ผมโดมอนครับโดมอนกฤษณ์มงคลครับรับบทเป็นมัดครับผมมัดก็เป็นเพื่อนในมหาลัยของเซนต์แล้วก็ บุ๊กด้วยครับมันเป็นคนที่กระโชกโฮกฮากครับเป็นคนที่โผงผางครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรไม่คิดด้วยครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่รักเพื่อนครับ
อืม
ก็เพื่อนที่สนิทที่สุดของเขาก็คือเซนต์ครับเขารักเซนต์มากเลย ครับผม
เออ
ใช่
เออใช่เออ
เขาชอบทำอะไรไม่คิดแหละแล้วก็มีก็คอยมีบุ๊กอ่ะคอยมาเตือน
อ๋
อ่
ตลอดใช่คอยเตือนคอยบอกตลอดครับ
อ
า
รู้เรื่อง
ครับผมอะตอมปิยวัฒน์ครับรับบทเป็นบุ๊คครับตัวบุ๊คก็มีความเป็น ความนิ่งครับแล้วก็เป็นความแบบเป็นผู้ใหญ่สูงอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าเลย
เอ้า
บุ๊คเป็นตัวละครที่มองเฝ้ามองดูมัดอยู่ห่างๆครับแบบไม่กล้าแบบ พูดออกไปอะไรเงี้ยมีความรู้สึกบางอย่าง ประมาณนั้น
ยากไหมสำหรับการแสดงเรื่องแรกเลยที่หลายๆคนอย่างเงี้ยมีความยากง่ายยังไง
อืม
เอาของจ๋าก่อนละกันคือรู้สึกว่าแบบจุดที่มันยากคือมันจะมีเป็นแบบบางฉากที่รู้สึกว่ามันท้าทายมากเพราะว่าอย่างซีนที่เป็นดราม่าของเราอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายอารมณ์มากมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเอะอะดราม่าหรือว่าร้องไห้อย่างเดียวแต่มันคือแบบเหมือนเราทั้งรักเขาทั้งโกรธเขาแล้วมันก็มีปัญหาที่เราไม่รู้ว่ามันจะแก้ไขยังไงต่อแล้วความสัมพันธ์ของเรามันจะพังหรือมันจะดีมันจะเกิดอะไรต่อมันก็เลยค่อนข้างยากตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ของต้ารู้สึกว่ามันหลาย ๆ ฉากค่อนข้างง่ายเพราะว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างมี character ที่ค่อนข้างคล้ายต้าค่ะ แต่ว่า มันจะยากตรงซีนทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีความยากในการเข้าคู่นิดหน่อยค่ะ เป็นแบบเรื่อง relationship ใช่กับตัวซีรานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คุยกันปรึกษากันว่าแต่ละฉากเราจะเล่นกันยังไงจะ
ช่วง love scene อะเนาะแบบเราคุยกันว่าแบบได้ถึงตรงไหนบ้าง
ทำยัง ไงกัน ใช่ใช่ ใช่ใช่ส่วนเรื่องฉากทั่วไปก็มีการคุยกับ acting coach แล้วก็พี่ผู้กำกับว่าอยากจะให้ <laughs> ความนิ่งนี่มันนิ่งขนาดไหนตัวละครเป็นประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ ไม่ถามผมเหรอครับ
ถามคุณไงก่อนเราสองคนประสบการณ์เยอะแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
<laughs> ผมเป็นเรื่องแรก ผมเป็นเรื่องแรกงานเรื่องแรก
อาจจะยังนะ
ครับผมก็ ด้วยความที่เป็นเรื่องแรกโอกาสแรกครับผมมันทั้งยากก็ท้าทายด้วยครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ปลดล็อกครับ มันก็ยังมีความเกร็งหรืออะไรอยู่บ้างครับ ก็ ในช่วงแรก ๆ ก็จะมีการยังไม่ปลดล็อกตัวเองมันก็เลยเกร็งมันก็เลยแบบว่าเล่นออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรเงี้ยครับก็ได้คุยกับพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็น้องครับ ก็ให้คำปรึกษาได้ดีมาก ๆ เลยครับ แล้วก็มันก็มีทั้งความเหนื่อยด้วยเนาะที่ได้ไปทำถ่ายทำต่างประเทศหรือว่าซีนต่างๆนู่นนี่นั่นซีน love scene ก็เหมือนกันก็ว่าเพราะว่ามันหลาย take มากๆอะไรอย่างนี้
ไปต่างประเทศด้วยกันใช่ไหมเราไปด้วยกันปะ
เฮ้ย
ต่างประเทศ
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ว่าแล้วไปถ่ายคนเดียว
เออไปถ่ายคนเดียวเลย
ไกด์
มุกมุก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เออ ยังไงบุ๊กบุ๊ก
ครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้แบบร่วม งานกับทุกคนครับ เป็น โปรเจกต์ที่ดีครับ ได้แบบได้สนิทกับทุกคนมากขึ้น แล้วก็แบบได้เหมือนแบบ ไม่ได้ได้เพื่อนร่วมงานครับอย่างนี้ผมได้แบบพี่น้องเลยดีกว่า ก็รู้สึกดีใจครับ
แล้วสำหรับโบนัสก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆครับจริงๆความยากสำหรับเรื่องนี้เลยเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ผมมีฉาก NC เรื่องแรกครับ ใช่ก็ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ ค่อนข้างเตรียมการค่อนข้างเยอะ
เออ
สองหนุ่มผู้มากประสบการณ์
ผู้มากประสบการณ์
ได้มา
ผมก็จริงๆผมเรียกว่าความท้าทายดีกว่าครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นนิยายใช่ไหมครับ ก็เลยแบบว่าตัวผมเองก็รู้สึกว่ามีความท้าทายที่จะทำให้แบบว่าแฟนๆนิยายเขารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะโอเคกับการแสดงของเรา แล้วก็ อยากทำออกมาให้ดีๆ ให้สมกับที่พี่เขาเขียนบทที่กำกับอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามีความท้าทายตรงนี้ครับแล้วก็แต่ก็โชคดีครับที่มีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆทุกคนแบบช่วยกันจนทำให้ผลงานออกมาดีแบบนี้
แล้วฉาก NC สำหรับเรื่องนี้เป็นไงคะท้าทายสำหรับเต้ยังไงบ้าง
อืม
คนดู EP แรกบอก
อะไรนะฮะ
คนดู EP แรกบอกว้าว
ก็จริงๆ ต้องรอดูครับว่า EP ต่อไปจะเป็นยังไง แต่เราจะ ในเรื่องใน EP แรกเราจะเห็นว่าเราจะมี2 character ใช่ไหมครับ character เราจะเห็น character ที่อยู่ในโลกละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ NC มันไม่ได้มีแค่ในเขาเรียกว่าในโลกของปัจจุบันยังมีโลกละครอีก ซึ่ง character มันต่างกันดังนั้น NC มันจะมีความต่างกันยังไงก็ต้องไปดูครับ
เห็นว่าต้องเล่นกลับไปเป็นเด็กมัธยมด้วยแล้วก็เป็นพี่ปีหนึ่งแล้วมีคนซิ่วด้วย
เออ
อันนี้ไกลตัวเองไหม
อะไรครับ
ไกลตัวเองไหม
พอส่องกระจกก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้แหละครับก็หมายถึงว่าพอเอาผมลงก็โอเคอยู่ก็โอเคครับก็รู้สึกว่าก็ถือมันเป็นเรื่องท้าทายเนาะที่เราได้กลับไปในช่วงมัธยมแบบว่าในช่วง character ของตัวเซนและไอในช่วงมัธยมก็ตื่นเต้นครับกับตอนที่เป็นเด็กเลย
ใช่ครับอยากให้รอติดตามครับเพราะว่า แน่นอนว่ารับประกันแน่นอนว่าแบบว่าความต่างจะเห็นได้ชัดมากระหว่างช่วงเป็นมัธยมช่วงเป็นเด็กหรือว่าช่วงที่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่า คอยติดตามตอนต่อไปครับรับรองว่าแบบมีให้เห็นแน่นอน
ถ้างั้นให้ทุกคนฝากว่าแฟนๆดูเรื่องนี้แล้วจะได้อะไรแล้วก็ฝากช่องทางการรับชม EP ต่อไป ไล่มา
ค่ะก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนที่จะได้มาดูซีรีส์เรื่องนี้รับรองได้ว่า production ของพวกเราแล้วก็ฉากแต่ละฉากจะสวยมาก แล้วก็แต่ละตัวละครอ่ะมันมีแบบความสัมพันธ์กัน แล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องของกองถ่ายด้วย มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งสำหรับการดูซีรีส์ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะได้อะไรใหม่ ๆ กลับไปเยอะมากเลยค่ะ ก็ขอฝากซีรีส์ iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอของพวกเราด้วยนะคะฝากติดตามกันเยอะนะคะทุกคนพวกเราเต็มที่มากเลยค่ะ
จ๋าพูดหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ
มีคนอื่นอยากฝากอะไรไหม
แล้วก็สำหรับ EP 1 ที่ทุกคนรับชมไปแล้วเนี่ย บอกเลยว่ามันยังเป็นแบบว่าแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้เอง ถึงแม้ว่ามันจะเล่าเรื่องตัวละครทุกๆตัวแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แอบซ่อนไว้ใน EP 1 แล้วก็ยังไม่ได้บอกทุกคนไว้ บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราให้การบ้านทุกคนไปได้ก็คือ อยากให้ไปตามหาความหมายแต่ละอย่างใน EP 1 สมมติว่าดูจบหมดแล้วเนี่ยย้อนกลับมาดู EP 1 อีกครั้งทุกคนจะแบบอ๋ออ๋อสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้มันมีความหมายอยู่
มีปมของมัน
ใช่ครับก็อย่างที่โบนัสบอกเนาะเราจะเห็นใน EP 1 เราจะมี 2 โลกก็เป็นโลกความปัจจุบันกับโลกละคร ก็อยากให้ติดตามทั้งโลกปัจจุบันโลกละครเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันมีทั้งความดราม่าความรักความเราเห็นมีความ comedy ด้วย ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามใน EP ต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยครับ iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอครับ
ฝากด้วยครับ
นะครับ
พูดถึงเพลงประกอบซีรีส์หน่อยว่ามีหลายเพลงเลยเราก็ร้องเองด้วย
จริงๆจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เพลงที่เราได้เห็นกันในวันนี้เป็นเพลงของไอซ์ซึ่งไอซ์เนี่ยเขาเป็นคนเฮ้ยเดี๋ยวมัน spoil แต่ว่าเป็นจริงๆไอร้องเป็นหลักครับเพลงนี้เป็นไงคุณ
ก็รู้สึก
นิดนึงไหม
สักนิดนึงสักนิดนึง
นิดนึงไหม
ยังเป็นฉันอยู่ไหมที่เธอ เจอลา
ประมาณนี้ประมาณนี้
ที่เหลือก็ไปฟังกันเอง
ที่เหลือฟังในโล
ไปเลยที่เหลือผมร้องเอง
ก็
มาจะร้องเองเหรอลูก
มันจะร้องเอง
มันจะร้อง
จริงๆ เรื่องเรามีหลายเพลงมากครับก็จริงๆ มีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงของเซนและไอซ์ก็ต้องรอติดตามครับ เพราะว่าเราจะค่อยๆ ปล่อยไปตาม EP ครับ เราจะไม่ได้ปล่อยแบบ ทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องรอติดตามว่าจะไปโผล่ใน EP ไหนครับ
มีภาษาจีนด้วยหรือเปล่า
มีเปล่า
มีเหรอ
ก็ต้องรอติดตามดูว่ามีหรือเปล่า
ไม่หลุดไม่หลุด
แกล้งไม่รู้
แกล้งไม่รู้
เมื่อกี้ได้ลงใครนำร้องไห้
โอ้โห
โอ้โห
โดมัน
ใครหลุดคนแรกอะ
คนนี้เลยครับคนนี้เลย
นี่เลย
ก๊อกแตกเลย
แอบ
ยังไงไปถึงแบบรู้สึกน้ำตาไหลปิติหรือไงแล้ว
ก็รู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรครับ มันเกิดจากความตั้งใจของพวกเราทุกๆคนเลย แล้วแบบว่าพอมันมีวันนี้เนี่ยพอมาได้เห็นผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเกิดความภูมิใจ มันเกิดความแบบ มันหลายความรู้สึกแบบ ออกมาเยอะมากครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะกั้นยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหันไปเห็นหน้าของทุกคนที่แบบว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคงั้นเราไม่กั้นอีกต่อไป <laughs> ตอนนี้ครับ
แล้วใครร้องเราไม่หยุดเลย ห้ามปากไม่ได้
อย่า
แถวๆนี้แหละค่ะแถวๆนี้แหละ
มาแล้วมาแล้ว
อย่า
เฮ้ย
มาแล้ว
อย่าอย่าค่ะอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันจะไม่หยุดอีก
มีหลักฐาน
มีหลักฐาน
มีหลักฐานด้วย
อย่า
เขาเป็นคนแบบว่าแบบ sensitive จริงๆเขาดูแบบเอาเขาดูเหมือนแบบว่า อย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้มีคน support อะไรอย่าง
ไม่
จริงต้าเป็นคน
อะไรอะไรไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเสริมไม่ต้องเสริม
ไม่ได้รีบครับ
รีบครับตาม
ก็มันรักทุกคนค่ะ ก็ทำงานด้วยกันมาเราก็รู้สึกว่าเรารักกันเนาะพอ มันมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราเห็น EP 1เราเห็นทุกอย่างที่เราทำมาด้วยกันก็ภูมิใจแล้วมันก็ <laughs> เลยห้ามไม่อยู่ พอพี่เต้เริ่มเปิดก๊อกปุ๊บ ไหลไม่หยุดเลยทีเนี้ย <laughs> ก็ไม่เหลืออะไรเลย สุดละตายแล้ว make
เปลี่ยนเปลี่ยน
up
mood
หมดละ
เปลี่ยน mood เปลี่ยน mood
อ๋อ EP 1ไปคิดว่า พวกเราอ่ะใครจะโดนเกลียดมากที่สุดชี้ได้เลย
ผมยกมือเลยครับผมยอมรับเลยครับ
ยอมมอบตัว
เลยชี้ไม่ได้ยกมือ
คือขนาดผมเองยังหมั่นไส้ตัวเองเลยจริงๆ
ยอมมอบตัวเลย
แสดงว่าเล่นดีไง
แล้วพฤติกรรมตอนนี้พฤติกรรมเรายังไงคนถึงจะรักเราขนาดนี้ อ้อนๆหน่อย
ก็คือเหมือนตัวจริง
อะไรเนี่ย
มันตัวจริงโอ้โห
เหมือนตัวจริงฮะ
ไม่ดีไม่ชอบกว่าเดิมเหรอ
ก็ อยากให้ทุกคนติดตามความดื้อความแสบของมัดนะครับ แล้วก็ มันก็ไม่ได้แสบอย่างเดียวนะ มันก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ก็เป็นคนดีอยู่บ้าง
เป็นคนดีอยู่บ้าง
โอเค
งั้นรอติดตาม
จะดีแค่ไหนก็รอติดตาม
เออ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปนะถ่ายภาพนิ่ง
ครับผม
ค่ะ